ท่านก็เห็นประโยชน์ในสิ่งที่ท่านละอันนั้นมากที่สุด เมื่อกระทบถูกต้องเมื่อไรท่านก็มีสังวรสังรวมอยู่นั้น รู้เนี่ยก็ปล่อยวาง พอมันรู้สึกมันก็วาง มันวางมันก็ปล่อย รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วางไม่ยึดไม่รู้เป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นว่าอันนี้เราอันนั้นของเรา เนี่ย เราปฏิบัติอย่างนี้พระพุทธองค์ท่าน อยากจะให้เป็นอย่างนี้ ถ้ารู้อย่างนี้มันละถ้ารู้อย่างนี้เดี๋ยวมันวางนั่นแหละคือความสงบ รู้แล้วมีความสุขรู้แล้วมีความทุกข์อันนั้นไม่ใช่ความสงบ มันเป็น ทางเดินสัญจรอยู่ในโลก ไม่สงบ ไม่มีทางที่มันจะสงบอย่างนั้น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ถ้าตาเห็นรูป ท่านรู้มันวางมันซะ ปล่อยมัน แต่ว่าคนเราไม่อยากจะวางมันไม่รักมันก็เกลียดมันเพราะอะไรมันกิเลส มันกิเลส อะไรมันชอบมันก็รักอะไรมันไม่ชอบมันก็เกลียด มันอยู่อย่างนี้ตลอดไปทั้งนั้นเนี่ย อยู่อย่างนี้ฉะนั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับจิตของคนเราบ่อยทีเดียว แต่เราก็วิ่งไปตามมันเกลียดก็วิ่งไปตามเกลียด รักก็วิ่งไปตามความรักเมื่อไรมันจะหมดนะ วิ่งอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นแหละ เมื่อไรมันจะหยุดล่ะก็มันไม่เห็นอย่างนี้ เมื่อมันไม่หยุดมันจะสงบไหมมันก็ไม่สงบเท่านั้นมันก็เป็นวัฏฏะ มันก็หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยเรื่อยไปเท่านั้นเนี่ยนี่มันตัววัฏฏะมันเป็นอย่างนี้ ตัววัฏฏะมันเป็นอย่างนี้ ก็เราไม่เห็นโทษไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นโทษในการกระทำเช่นนั้น ไม่เห็นประโยชน์ในการทำทั้งหลายเหล่านั้นสำเร็จแล้ว อย่างนี้ ฉะนั้นไม่ต้องมากท่านนี่ว่าอาการสังวรหรือสังรวมเนี่ยไม่ต้องว่ามันเป็นอะไรละ ให้รู้เนี่ยมันรู้แล้วมันปล่อยนั่นรู้ที่ถูกรู้แล้วก็วาง รู้แล้วให้ปล่อยรู้แล้วให้วาง ทำไมถึงปล่อยถึงวางมันจะกัดเอา ไปตะครุบมันกัดสิลองดูสิ เอาสิ เห็นผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง ไปรักมันที เดี๋ยวมันเยอะมากวนเราบ่อยๆเลยมากัดเรา ไปจับมันที เดี๋ยวคนนั้นมันไม่ชอบใจหน้าดังเกลียดมันไปเกลียดมันทีมันจะกัดเราเอา เนี่ย นั่น มันเกิดทุกข์ขึ้นมาทีเดียวเลย พระพุทธเจ้าจึงปล่อยให้ตามกระแสมันกระแสของมันเป็นอย่างนั้นกระแสโลกมันไหลอยู่อย่างนั้น หมุนเวียนอยู่อย่างนั้น ถ้าเรามารู้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จึงจะปล่อยมันได้ มันหมุนมันเวียนของมันอยู่อย่างนั้นตามกระแสอันนั้น ถ้าเราไปขวางมันสิ ทำไมท่านจึงให้สังวรสังรวมเพราะท่านอยากใจเห็นอย่างนี้ เห็นตามเป็นจริงอย่างนี้ ถ้าหากว่าเราเห็นชัด ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่กวนใคร ก็เป็นไปตามเรื่องของมัน เนี่ยมันไม่กวนใครถึงนั้นเนี่ย เราไปกวนมัน ไม่ใช่มันมากวนเรา เราอยากให้มันเป็นอย่างนั้น เราอยากให้มันเป็นอย่างนี้ แต่มันไม่เป็นไปตามความอยากของเราอย่างนั้นก็ทุกข์เกิดขึ้นเท่านั้นเนี่ยไม่ใช่อื่นไกลเลยทีเดียว อย่างเรา เห็นลูกนิมิตลูกนี่ไม่อยากจะให้มันโตกว่านี้อยากไม่อยู่เดียวก็ทุกข์เท่านั้น หรืออยากจะให้มันเล็กกว่านี้เดี๋ยวมาเห็นว่าอะไรก็เป็นทุกข์ที่นั่นมันเล็กอยากจะให้มันเล็กมันโตไปอย่างนี้ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่าปัญญารู้เท่าตามสังขาร สังขารมันเป็นจริงอย่างไร ก็ให้รู้เท่ามันเสียว่ามันตามความเป็นจริงอย่างนั้น ก็เป็นของมันอย่างนั้น ไม่ต้องไปจับมันให้รู้มันซะ รู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็วางเรื่อยเรื่อยไป เปรียบประหนึ่งว่าเราเดินในถนนเส้นหนึ่งมันตรงไป มันจะตรงไปสัก กิโลหนึ่งก็ช่างมันเถอะ เท่าไรเส้นก็ตามมันเถอะเดินตรงไปเรื่อย เมื่อเราไปพบ ท่อนไม้ท่อนหนึ่งหินก้อนหนึ่งขวางทางอยู่ แล้วก็จับมันเบี่ยงออกไป เบี่ยงออกไปเรื่อยเท่านั้นแหละมันเบี่ยงออกจากทางแล้วไปเท่านั้นเนี่ย อันนี้หมายถึงว่า เราจะทำจิตให้มันสงบ ให้มันเป็นหนึ่ง นี่ อารมณ์ซึ่งมันจะเกิดขึ้นมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกาย มันจะมารวมอยู่ที่จิตนี่ เมื่ออารมณ์เกิดขึ้นมาที่จิตนี่จิตมันก็ยุ่ง เหมือนกับก้อนหินที่มันขวางทางเราอยู่นั่นแหละ ถ้าเราเดินไปมันก็ขัดข้องไงแล้วก็หยิบมันออกเสีย ออกจากทางเราเสียอารมณ์ซึ่งมันเกิดขึ้นมากระทบในเวลานั้นเราก็เห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันเป็นแล้วก็หยิบมันออกไปแต่ปล่อยอย่าไปยึดอะไรทั้งนั้นให้รู้มันแต่ปล่อยไปเดินเรื่อยๆไอ้ความรักมาเราก็ปล่อยมันไปไอ้ความเกลียดมาก็ปล่อยมันไปซะ หยาบมาเราก็ปล่อยมันไปซะละเอียดก็ปล่อยมันไปเรื่อย เท่านั้นแหละ แล้วจะเก็บไปถึงขนาดไหนจบทางเมื่อไร ยังไม่จบแล้วก็เก็บมันไปอยู่เรื่อยนี่ลักษณะปฏิบัติ อารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมานี่ ไอ้คนที่รู้จักว่าไอ้ก้อนดินก้อนหินเกิดขึ้นมามันขวางทางเราน่ะคือจิต ไอ้ก้อนอิฐก้อนหินมันคืออารมณ์ นี่ ถ้าเราเป็นคนคนหนึ่งเดินไปตามทางรู้จักว่าอะไรมันขวางทางเราเช่นนี้เป็นต้น เราก็ต้องพยายามทำทางเราให้มันเตียนให้มันสะอาดและพยายามกวาดหรือเช็ด หรือเก็บก้อนหินก้อนไม้นั้นออกไปเรื่อยๆไปด้วยความพยายามของเรา ให้เข้าใจอย่างนั้น การปฏิบัติมันเป็นไม่ต้องว่าหายใจให้มันมีฤทธิ์มีเดชใหญ่เป็นพระอรหันต์ยากใหญ่มันเป็นอย่างใหญ่ ไม่ต้องโฆษณาอะไรเรา ให้มันโฆษณาในใจของมันเอง ให้จิตมันพูด จิตนี่พูดมากยิ่งดี แต่มีสติควบคุมมัน แต่อย่าให้มันดูดออกมาทางปาก ดูดน้อย ดูดให้มันน้อย ตามทัน เราเป็นผู้ปฏิบัติเมื่อโยมถามหรือใครถามเราเดินอยู่ก็ดี พระคุณท่านจะไปไหนต้องหยุดก่อน พอเรามีสติพักหนึ่ง อย่างนี้ ท่านพระคุณท่านจะนิมนต์ไปไหนครับ หยุดมองลงดูจิตของเจ้าของก่อน ในสักพักหนึ่งในจังหวะเราก็พูดโยมอาตมาจะไปที่โน้น ด้วยมีสติ ก็พอ ท่านจะถามว่าเขาจะถามว่าท่านจะไปธุระอะไร อาตมามีธุระเล็กๆน้อยๆอยู่ เนี่ย เมื่อไรท่านจะกลับยังไม่รู้จัก เมื่อควรจะกลับเมื่อไรก็จะกลับเมื่อนั้น พูดด้วยความมีสติสัมปชัญญะ พูดแล้วก็ยังเป็นสมาธิ พูดแล้วก็ยังมั่นคงพูดแล้วก็กำหนดคำพูดเราได้